ด้านกว่านี้มีอีกไหม กัมพูชาทวงถนนสะพานที่หลานสัญญาไว้ว่าจะให้อังเคิลแม้ทะเลาะไทยรายวัน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับความด้านหน้าอันเป็นอัตลักษณ์ประจำชนเผ่าของพวกเขาครับ เรื่องของเรื่องมันสืบเนื่องมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับประเทศไทยนู่นแหละครับ ทุกคนจำได้ไหมตอนช่วงเดือนเมษายนที่อดีตนายกของประเทศไทยผู้เป็นหลานรักของสมเด็จเตโชได้ไปเยือนกัมพูชาพร้อมประเคนความช่วยเหลือให้ฮุนมาเนตแบบจุกๆซึ่งหลังจากมีการปะทะผมก็พยายามจะหาอยู่นะครับว่าโครงการเหล่านี้มันถูกระงับไปแล้วหรือยังแต่ก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงจนกระทั่งล่าสุดมีคนพูดถึงแล้วครับแต่เป็นทางฝั่งกัมพูชาที่ออกมาทวงสัญญาจากการลงนามดังกล่าวโดยพวกเขาเนี่ยออกมาแสดงอาการว่ายังเอาอยู่นะถึงแม้ว่าสมเด็จอังเคิลเนี่ยจะแฉจนคนเซ็นโดนเด้งจากตำแหน่งไปแล้วก็ตาม โดยเรื่องนี้นะครับหนังสือพิมพ์กัมพูชาอย่างขแมร์ไทม์ได้รายงานว่าการปลดแพทองธารเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้สร้างความไม่แน่ใจต่อข้อตกลงเจ็ดฉบับที่ได้ลงนามไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา นายกแพทองธารและสมเด็จฮุนมาเนตได้ร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู รวมเจ็ดฉบับณกรุงพนมเปญ ข้อตกลงเหล่านั้นมีเป้าหมายในการสร้างความร่วมมือในหลายมิติ ทั้งด้านแรงงาน การจ้างงาน โครงสร้างพื้นฐาน และการค้าชายแดน หนึ่งในข้อตกลงสำคัญคือการจัดการและบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา สตึงบทบ้านหนองเอียน ซึ่งเป็นด่านการค้าสำคัญของทั้งสองประเทศ และยังได้ตกลงจะสร้างสะพานแห่งใหม่ที่จุดผ่านแดนบ้านผักกาด เพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้า นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงระหว่างกระทรวงโยธาธิการและขนส่งกัมพูชา เพื่อปรับปรุงทางหลวงหมายเลข ห้าเจ็ด รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังให้สัญญาจะสร้างศักยภาพของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานกัมพูชาไทย เพื่อยกระดับแรงงานข้ามพรมแดน ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตามความขัดแย้งตามแนวชายแดนกัมพูชาไทยยังคงดำเนินอยู่ ทำให้โครงการดังกล่าวถูกชะลอไว้ทั้งหมด และการปลดแพทองธารยิ่งเพิ่มความกังวลว่าข้อตกลงเหล่านี้อาจถูกระงับหรือมีอันต้องสะดุด ซึ่งล้วนส่งผลต่อการค้าและการลงทุนรวมไปถึงโครงการข้ามพรมแดน นอกจากนี้นายเซือนแซมนักวิเคราะห์นโยบายเขมรยังให้สัมภาษณ์ว่าแม้แพทองธารจะถูกปลดจากตำแหน่งแต่บันทึกความเข้าใจและข้อตกลงทั้งเจ็ดฉบับยังคงมีผลบังคับใช้ ข้อตกลงเหล่านี้เป็นการทำขึ้นระหว่างกัมพูชากับไทยไม่ใช่กับตัวบุคคล และเราคาดหวังว่านายกไทยคนใหม่จะดำเนินการต่อ ประมาณนี้แหละครับ ดูความด้านของชนเผ่านี้สิครับทุกคน ผนังใบหน้ากับผนังอังกอร์เนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนหนากว่ากันนะครับ นี่ขนาดมันเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้ง เปิดฉากโจมตี โจมตีใส่โรงพยาบาลและบ้านเรือนประชาชนของเรา แอบวางทุ่นลอบกัดทหารเรา หาเรื่องใส่ร้ายเราและด่าเราได้ทุกทุกวัน มันยังมีหน้ามาขอให้ไทยไปสร้างถนนกับสะพาน พร้อมกับพัฒนาฝีมือแรงงานให้เฉยเลย และถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมจะจำไม่ได้นะครับ คือโครงการนี้ไทยออกทุนทั้งหมด และมีเงื่อนไขว่าต้องจ้างเขมรทำด้วยนะครับ อ่ะโอเค อย่างสะพานเนี่ยคือใช้ร่วมกัน แต่ถนนหมายเลขห้าเจ็ดอยู่ในฝั่งมันเองทั้งหมด เหมือนไทยเราเนี่ยเอาเงินไปจ้างให้พวกมันพัฒนาประเทศตัวเอง แล้วตัวเองพากันสร้างเรื่องขนาดนี้ยังมีหน้าจะมาขออีก ถ้าไม่ด้านจริงๆเนี่ยมีใครจะกล้าทำอะไรแบบนี้ไหมล่ะครับ ด้านไม่ด้านเนี่ยท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าแม้แต่ชาวเขมรเองยังอายครับ พากันหายหัวไปหมด ไม่มีโผล่มาคอมเมนต์ในเรื่องนี้เลยสักคน มีแต่ชาวเน็ตไทยนะครับที่เข้าไปรุมขำแล้วก็คอมเมนต์ด่ากันเอาไว้บ้าง เราลองมาดูคอมเมนต์ของพวกเขากันครับ ท่านแรกบอกว่าประเทศไทยจะสร้างรั้วป้องกันนุ้งหมาไม่ให้เข้าประเทศ พวกเขาไม่ต้องการสะพานอีกต่อไป ท่านต่อมาบอกว่ามีปัญญาก็สร้างเอง แต่ไทยไม่ให้นุ้งหมาเข้าประเทศ ท่านต่อมาเข้ามาบอกอีกว่า ยกเลิก ถ้าใครทำต่อคนนั้นขายชาติ ท่านต่อมาเข้ามาบอกอีกว่า เงินไทยจะเอาไปเปย์ตัวเอง พวกเราจะสร้างกำแพงโว้ยสแคมโบเดียนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า โทเมนยังจะด้านหน้าจะเอาอีกเหรอ แนะนำให้ไปขอเงินอินฟูเมนมาสร้าง เห็นมีแต่พวกโชว์รวย ท่านต่อมาเข้ามาบอกว่า ขอโทษนะ ประชาชนชาวขแมร์ทุกคน เราเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีสะพานอีกต่อไป กำแพงกั้นเท่านั้น ไม่มีมิตรภาพอีกต่อไป และไม่มีการทำธุรกรรมอีกต่อไป ท่านต่อมาเข้ามาบอกอีกว่า กัดประเทศไทยยังกะนุ้งหมา ยังกล้ามาเรียกร้องอีกนะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของท่านนี้ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า โธ่ชนชาติขอ รับประทานด้านหน้านะครับผมความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยก็จะประมาณนี้ก็สมควรเลยครับที่จะโดนด่ามันด้านจริงๆอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนจะเถียงชาวเน็ตไทยได้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่สำคัญชาวไทยเราควรจะจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าให้มีนักการเมืองคนไหนเอาโครงการนี้ไปทำต่อให้พวกมันเพราะสุดท้ายแล้วเชื่อนะครับว่าคนอย่างชนเผ่าหลังกำแพงก็ไม่มีทางสำนึกบุญคุณหรอกมีแต่จะบอกว่าเราโง่ไปทำให้มันเองมิหนำซ้ำถ้าหากไทยยอมไปทำจริงๆในสถานการณ์แบบนี้บางทีฮุนเซนอาจจะเอาไปหลอกประชาชนที่ไม่ค่อยจะมีความฉลาดต่อได้อีกว่าการที่ไทยยอมมาสร้างถนนและสะพานก็เพื่อใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการสงบศึกเพราะว่าทหารบาร์บีคิวของเขมรเก่งเกินกว่าที่กองทัพไทยจะต้านไหวหรือเป็นการชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามไปนู่นเลยก็เป็นได้นะครับ ผมว่าใช่แน่ๆเลยครับเพราะฮุนเซนเองก็กำลังหาทางลงแบบเท่ๆแบบไม่เสียนุ้งหมาให้ตัวเองอยู่ว่าไหมล่ะครับทุกๆคน เพราะฉะนั้นหัวเด็ดตีนขาดยังไงอย่ายอมให้รัฐบาลไทยไปสร้างให้เด็ดขาดครับจับตาเฝ้าระวังและเป็นกระบอกเสียงต่อต้านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ